สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Unity Tutorial ครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายครับของการทำ AR Application ด้วย ARfoundation ครับ ผมนรพลดีช่วยหรือยอดครับ ก่อนหน้านี้เราได้คุยกันถึงเรื่องการทำ AR Application ครับในการ Spawn Object นะครับ โดยการใช้ Plane Detection และก็ Ray Casting นะครับ รวมถึงการทำ Face Tracking Image Tracking แล้วก็ Object Tracking นะครับ วันนี้จะมาดูในส่วนของเรื่อง Visual Quality ครับว่าทำยังไงให้ผู้เล่นเรานะครับมีประสบการณ์ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับใน ARfoundation นะครับหลักๆหัวข้อหลักที่เราจะคุยกันนะครับ ก็จะมีเรื่อง Light Estimation Environment Probe Plane Occlusion SRP Integration แล้วก็ Player Guiding UI ครับ เราจะเริ่มที่ Light Estimation ก่อนครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับที่เอามาจาก วิดีโอโปรโมท AR Core นะครับ แสดงให้เห็นว่า ตัวละครนะครับมีการ react นะครับต่อแสงสว่างในโลกความเป็นจริงนะครับ ก็คือถ้าได้ดูวิดีโอนะครับ ก็เวลาปิดไฟนะครับ ตัวละครเราก็จะ มืดลงนะครับเหมือนในโลกความเป็นจริงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันแรกๆครับที่มีการนำ Light Estimation มาใช้นะครับ โดยใช้วิธีการคำนวณ ค่าเฉลี่ยพิกเซลทั้งหมดนะครับของ Image นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เรามีอัลกอริทึมนะครับที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำนายทิศทางของแสงเนี่ยได้ แม่นยำมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันครับ กลับไปดูที่ตัว Unity Demo Project ครับ ถ้าเราลองมาเปิดดูนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ Light Estimation นะครับ เราจะมาดูของส่วน HDR Light Estimation นะครับ ทีนี้พอเปิดซีนขึ้นมานะครับ เราลองมาดูที่ตัว AR Section Origin นะครับ แล้วก็ อาจจะลองเลื่อนไปดูในส่วนของ AR Camera นะครับเราจะเห็นว่า ตอนนี้เราสามารถเลือก Light Estimation Mode ได้นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็มีโหมดที่เราสามารถเลือกได้อยู่นะครับ รวมถึงนะครับ ถ้าเราไปที่ตัว Directional Light นะครับ เราสามารถปรับนะครับให้ Directional Light เนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ก็จะมีสคริปต์อยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถไป เปิดดูได้ครับตัวHDR Light Estimation นะครับ ถ้าเราลองมาเปิดสคริปต์ดูครับเราลอง เลื่อนสคริปต์ดูนะครับ จริงๆแล้วสคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะมีการregister นะครับ frame change นะครับที่ตรงนี้ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็จะลองมาดูที่ตัว frame change นะครับ ก็จะมีการ เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็คือเราสามารถ ดูข้อมูลเกี่ยวกับbrightness ได้นะครับ ดู color temperature ได้นะครับนี่ครับลองเลื่อนมาดูนะครับ จะมีข้อมูล หลายอย่างเลยนะครับ ที่เราสามารถเอามาใช้กับโปรเจกต์เรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับ ว่าข้อมูลพวกนี้เราสามารถเอามาทำอะไรได้นะครับ กับโปรเจกต์เรานะครับ นะครับหลังจากเราbuild project นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเราเอา กล้องนะครับมาส่องที่หน้าเรานะครับ เราสังเกตว่าจะเห็นว่าจะมีลูกศรขึ้นมานะครับ ลูกศรตัวนี้ก็เป็นทิศทางของ Light estimation นะครับ ถ้าเราลอง อันนี้ในตัวอย่างผมก็ลองหมุนนะครับ กล้องไปรอบๆนะครับ จะเห็นว่า ไฟที่แสงในความเป็นจริงเนี่ยที่ตกกระทบนะครับ ก็จะมีผลนะครับต่อ โมเดลนะครับที่เป็นสีนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยนะครับถ้าเกิดไฟกระทบตรงหน้าเลยเนี่ยสีก็จะสว่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราหมุนไปเรื่อยนะครับ ก็ไฟก็จะ หมุนตามไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ ดูเสมือนจริงมากขึ้นนะครับเห็นว่านี้ไฟอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ Object นะครับ หรือ 3D Model ที่เราอมมานำมา overlay ที่ หน้าเรานะครับ ก็จะมีแสงที่สมจริงมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าไฟมาจากด้านข้างแล้วนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Environment Probe นะครับ ถ้าใน Unity นะครับ ถ้าใครเคยใช้นะครับ ก็จะคล้ายคลึงกับในส่วนของ Reflection Probe นะครับ ก็หลักการนะครับก็คือเราสามารถหมุนโทรศัพท์ไป รอบๆได้นะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยก็จะทำการเก็บภาพนะครับ เพื่อสร้าง Cube Map นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่า ตอนนี้ผมก็ทำการหมุนกล้องไปรอบๆนะครับ จะเห็นว่า กล้องเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลนะครับภาพนะครับ เพื่อมาทำ Environment Probe นะครับ ก็ยิ่งเราหมุนไปเรื่อยๆมากเท่าไหร่นะครับ ตัว Probe เนี่ยก็มีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถนำข้อมูลพวกนี้นะครับมาทำ แอปได้นะครับ โดยเฉพาะนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดใครมี3D Object นะครับที่มาใช้ในแอปเราที่มี จำพวก reflection surface นะครับ ก็ประมาณว่าพื้นผิวที่มันสะท้อนได้ครับ ก็จะยิ่งทำให้ Object ที่เราวางไปใน ซีนนะครับ ดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ ถัดมานะครับก็เราจะมาดูในส่วนของเรื่อง Plane Occlusion กันนะครับ ในส่วนนี้ก็จริงๆแล้วก็จะช่วยให้เรานะครับสามารถซ่อน Object ที่อยู่หลัง Plane หรือ Object อื่นๆได้นะครับ เช่นในตัวอย่างนะครับเราสมมุติว่าถ้าเกิดเรามีObject 2 อันซ้อนกันอยู่นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถทำให้ Object อันนึงอยู่ในอีกอันนึงได้นะครับ โดยการใช้Custom Shader นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ plane ของเรานะครับ ที่มีลักษณะกึ่ง transparent นะครับ ก็การทำแบบนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายครับ กลับมาที่ Unity Project นะครับ เราลองไปดูในส่วนของ ตัว Plane นะครับ Occlusion นะครับ ก็ จะมี ถ้าเราลองเข้าไปดูที่ตัว AR Section Origin นะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเรา ใช้ AR Foundation เนี่ย เราก็จะมีตัว Shader นะครับ ที่ช่วยทำให้เราสามารถซ่อน Object อื่นได้นะครับ โดยจะมี Shader พิเศษให้เรานะครับถ้าเราลองมาเปิดดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Plane นะครับเราลองเข้าไปคลิกดูนะครับ ก็จะมีการใช้material นี้นะครับถ้าลองมาเปิดดูนะครับ แล้วเราก็ลองไปดูที่shader ครับ อันนี้ก็จะเป็น shader พิเศษนะครับ ที่ช่วยให้เราสามารถ ทำการซ่อน Object นะครับ หลัง plane ได้นะครับ หรือหลัง Object อื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสาธิต กันนะครับ ว่าหลังจากเรา build project แล้วเนี่ย เราลองไปใช้จริงเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ครับในตัวอย่างนี้นะครับสังเกตว่าก็จะมีโต๊ะอยู่นะครับ แล้วก็จะมี Object นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Object ที่อยู่ใต้โต๊ะนะครับถ้าเราลอง ขยับกล้องขึ้นไปดูนะครับสังเกตว่าข้างบนก็จะมี plane อยู่อันหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถซ่อน plane ที่อยู่ด้านล่างได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Object นะครับที่อยู่ข้างบนโต๊ะนะครับถ้าเรา ลองเลื่อนมาดูข้างล่างครับ จะเห็นว่าพอใต้โต๊ะแล้วครับ จะเห็นว่ามี Object ที่ถูกซ่อนอยู่ด้านล่างครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับจะเป็นการทำ AR Foundation นะครับด้วย SRP นะครับ ก็ใน AR Foundation นะครับ เราสามารถทำ Universal Render Pipeline ได้นะครับ ส่วน HDRP เนี่ยก็ยังไม่ได้ support นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันครับ ไปที่ Unity Project นะครับ แล้วเราก็ไปที่ตัว Package Manager นะครับ อย่างนี้นะครับ ให้เรา search คำว่าUniversal นะครับ ตรงนี้ครับจะเจอ Universal Render Pipeline นะครับ เราก็สามารถกด install ได้เลยครับ หลังจากที่เราติดตั้งแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาที่ โฟลเดอร์ Asset เรานะครับ แล้วเราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า rendering นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องสร้างตัว render pipeline asset ขึ้นมาครับ เราไปที่ คลิกขวานะครับเลือก create นะครับ แล้วก็ตรง rendering นะครับ เราก็เลือกที่ pipeline asset นะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ตัว renderer นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราไปกดตัว add renderer feature ครับ แล้วเราก็เลือก AR background renderer feature เข้ามาครับ ในนี้ก็จะเห็นนะครับก็คือเราก็ เลือกติ๊กถูกนะครับสิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะไปเพิ่ม Camera Image นะครับไปที่ back plane นะครับของกล้องแล้วก็รวมทั้ง rendering pipeline นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ build setting นะครับเราจะเลือกไปที่ player setting ครับ ตอนนี้เราเปิด player setting มาแล้วนะครับ ครับจากนั้นนะครับเราไปดูตรงส่วนของกราฟิกนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเห็นว่าในช่องนี้ก็คือเป็น Skippable Render Pipeline Setting นะครับdefault คือขึ้นเป็น none ครับ ก็ให้เรา คลิกนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวURP asset ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถปิดนะครับ แล้วก็ เซฟไว้ก่อนนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปครับ เนื่องจากว่า URP เนี่ย จะใช้ material ที่มันต่างกับตัว standard ของเรานะครับ ถ้าเราไป ลองคลิกไปที่รูปmaterial อันเก่าแล้วครับ สังเกตว่าอันนี้มันจะกลายเป็นสีชมพูครับ เพราะว่า ตัว shader เก่านะครับ ที่เป็น standard เนี่ยมันไม่สามารถใช้ใน URP ได้ครับ เราต้อง อัปเกรดขึ้นไปครับ ครับ ยกตัวอย่างถ้าเราไปดูที่Prefab นะครับ ถ้าเราเคยสร้าง Object อะไรไว้นะครับ สังเกตตอนนี้มันจะกลายเป็นสีชมพูนะครับ วิธีการทำนะครับก็ มันมี tool ให้อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปที่Edit ครับ แล้วก็เลือกมาที่ Render Pipeline นะครับในนี้ก็จะเขียนว่า Upgrade นะครับ Project Material ให้เป็น URP ครับ เราก็สามารถเลือกอัปเกรดทีละอันก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกอันบนนะครับ ก็คือ ตัวนี้มันก็จะไป search หานะครับว่า มันต้องอัปเกรด Material อะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถคลิกได้เลยครับ เราต้องการอัปเกรดทั้งหมดครับ เราก็ proceed ไปครับ เดี๋ยวว่าใช้เวลาสักครู่นะครับ เราก็จะได้material นะครับที่เป็นตัว URP แล้วนะครับ สังเกตตรง shader นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น Universal Render Pipeline นะครับ แล้วก็ slash list นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนนะครับ การทำ AR Foundation นะครับด้วย URP ครับ เราก็สามารถ build project ต่อได้ครับ ตัวอย่างถัดมานะครับก็จะเป็นการทำ onboarding UI นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการทำ UI นะครับที่เป็น animation นะครับ เพื่อเป็นคู่มือนะครับ หรือเป็น instruction นะครับ ให้ผู้ใช้เนี่ยได้เข้าใจวิธีการใช้งานแอปเรานะครับ ก็คือเราต้องกำหนดเป้าหมายนะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย user นี่ต้องทำอะไรบ้างนะครับ เช่นเขาอาจจะต้อง สแกนนะครับที่พื้นก่อนนะครับ เพื่อหา plane นะครับ จากนั้นก็จะ tap ที่หน้าจอนะครับ เพื่อวาง Object ของเรานะครับ เพื่อให้ user เนี่ย ใช้งานได้ถูกต้องนะครับ เราอาจจะต้องทำระบบคิวขึ้นมาครับ ก็คือว่า แต่ละขั้นตอนเนี่ยจะมี ขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อเสร็จขั้นตอนเนี่ยก็จะกลายเป็นคิวถัดไปเรื่อยๆนะครับ ในตัวอย่างนะครับก็ พื้นฐานเลยเราก็อาจจะต้องให้ผู้ใช้เนี่ยเริ่มจากการ ใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ รอบๆนะครับ เพื่อหา plane นะครับ พอ user ทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขยับคิวเป็นที่2ถัดไปนะครับ อันแรกก็จะถูกเคลียร์ไปนะครับ ก็ UI ก็จะขึ้นขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ผู้ใช้เนี่ย tap ที่หน้าจอนะครับ เพื่อวาง Object นะครับก็จะเป็นการ เสร็จขั้นตอนที่2นะครับ แล้วก็คิวทุกอย่างก็จะเคลียร์ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างครับว่าเราทำระบบคิวได้ไงครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ ก็จะมีตัวอย่างโปรเจกต์นะครับ อยู่ด้านท้ายของวิดีโอนะครับ ทุกท่านก็สามารถไป โหลดลองดูได้ครับ นี่ก็ เริ่มเปิดแอปขึ้นมานะครับก็จะมี UI นะครับ ก็แสดงผู้เล่นเห็นว่าเขาต้อง หมุนโทรศัพท์นะครับ ไปรอบๆนะครับ นะครับอย่างช้าๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า Feature Point ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีคำแนะนำขึ้นมานะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็ ทำตามคำแนะนำนะครับ แล้วก็หมุนกล้องไปเรื่อยนะครับพอ Feature Point เริ่ม เจอแล้วครับ แล้วก็พอเริ่มเจอ plane ขึ้นมาแล้วครับ ก็จะมีUI ก็จะบอกขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ผู้เล่นเนี่ย tap นะครับ เพื่อวาง Object ครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการทำUI นะครับ เพื่อแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ก็เพื่อให้ User เนี่ยมีประสบการณ์ใช้แอปเรานะครับ ที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ ถูกต้องตามที่เราตั้งใจครับ ถัดไปนะครับก็ จะแนะนำนะครับ Asset Store นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับจาก Unity นะครับ ก็จะเป็น ตัว Onboard UI นะครับ Onboarding UI นะครับ ที่ เราสามารถไปดาวน์โหลดภาพได้ฟรีนะครับ ก็จะมีรูปหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับในการทำ AR application ครับ ตัว อันนี้ก็เป็น GitHub นะครับของ Unity นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมนำมา โชว์นะครับ ก็มีทั้งตัว Sample แล้วก็ตัว Demo นะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ทดลองใช้ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามUnity Tutorial นะครับ AR Foundation ของเรานะครับ ทั้ง 4 ตอนนะครับ แล้วก็ ท่านสามารถนะครับไปที่ Facebook นะครับ ของ Unity นะครับ เพื่อ ติดตามนะครับ Tutorial นะครับ จากพวกเรานะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ